กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สาม มกราคมก่อนอื่นนั้นครับผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามมกราคมครับเลขห้าตัวสาม เก้าศูนย์สองหนึ่ง สามเก้าศูนย์สองหนึ่งเลขสามตัวบนออกศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งเลขสองตัวบนออกสองหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามมกราคมครับเลขห้าตัวสาม เก้าศูนย์สองหนึ่ง สามเก้าศูนย์สองหนึ่งเลขสามตัวบนออกศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งเลขสองตัวบนออกสองหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามมกราคมครับเลขห้าตัวสาม เก้าศูนย์สองหนึ่ง สามเก้าศูนย์สองหนึ่งเลขสามตัวบนออกศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งเลขสองตัวบนออกสองหนึ่งเลขสองตัวล่างออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามมกราคมครับเลขห้าตัวสาม เก้าศูนย์สองหนึ่ง สามเก้าศูนย์สองหนึ่งเลขสามตัวบนออกศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง